มาแล้วพี่น้องมาแล้ว ได้ยินแต่เสียงจวดๆมาแล้ว บักเทิกพี่น้องเอ้ย หนูก็จะได้ ทักทายสบายดีและก็สวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามาเบิ่งเข้ามาชมคลิปจากช่องภูไทอาสาพร ในตอนนี้พี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืม เป็นกำลังใจให้เฮาในเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็ มาอยู่อันโซนพี่น้องเอ้ย มาหายามโมงยามเหี่ยวโมงครับ มาแก้ตัวหลังจากคลิปก่อนนะแม่น เฮามาซื้อแล้วมันหลุดนะพี่น้อง และมื้อวานนี้แหละเฮามาซื้อเมื่อ มาซื้อแล้วแหละ ตอนเช้านี่นะพี่มายามพี่น้องพาพี่น้องมายาม ไปพี่น้องนั่นเลยก็ไปเบิ่งน้ำเดียวมาลืมมานกัน คือเฮาซื้อ ใน คลิปก่อนนะ8หลางนะพี่น้องแล้วเฮามาซื้อตำหลังอีก2-3หลาง เป็น11หลางพี่น้อง ซื้อโซนเก่านั่นละ เบิ่งน้ำเดียวพี่น้อง ลุ้นน้ำเดียว ว่าซื้อมาแล้วไม่หมานกัน หลังนี้ ยังมืดๆเลยพี่น้องพอยังเศร้าอยู่ มันลุ้นหลังนี้บัด หลังนี้นะมัน เดี๋ยวเกอนี่นะมันกัดกุ้งมาตัวแห้งจนจะขาดพี่น้อง จนจะกุด มันมืดไป ลุ้นหลังต่อไป มาได้นะแม่ เชื่อก็ตัวนี้ หยุดผีละ ไปเชื่อละ มันก็จะลงนี่ มาแล้วพี่น้องมาแล้ว ได้ยินแต่เสียงจวดๆมาแล้ว มัน บักเทิกพี่น้องเอ้ย หมูก็จะได้ คลิปก็จะได้ มัน เบิ่งก่อนได้อพี่น้องปลดก่อนเถอะนะ เกี่ยวคักกะลีดา เกี่ยวบักเทิกมัน คอง สรุป ได้แต้มหนึ่งพี่น้องเลย หมานึกมานี่ คือตอนนี้ก็ เรากำลังสี ย่างมือเฮิรนพี่น้องเลย หลังจาก มาได้พยายามโมงละ วันนี้ก็ถือว่า มัน สายไปเวทพี่น้องไอ้ตัวนี้ประมาณ7 โมงละ แดดก็ สีฮ้อนๆได้แล้วนะ ฮ้อนแต่เช้าขนาดพี่น้องไอ้แดดกะ ตอนกลางเว้นนี่ไม่ว้าวเลยละ ไปพบเดี๋ยวอยู่เพิ่นพี่น้อง มาเอิ้นกับแม่หลวงกำลัง ปิ้งนก ปิ้งนกพิราบ สองตัวตัวนี้ ครับ มาเบิ่งแม่ ผักนกสองตัวนก ผักลาบ ตุ้ย สบายดี สบายดีเด้อ
ตื่นนอน
สบายดี เดี๋ยวของกระตุ้นนอน โอ้เหอะ แอล หลับนก นี่เพิ่นนะเปล่าหนู เป็นตู้ฮะ ลาบนกพี่น้องเอ้ย
ที่ด่าง
ตัวใดมันแก่ครับ เบาแล้วมันอ่อนๆแล้วครับ นี่มันปิง อกมัน เออเลียว ซิมมันก่อนพี่น้อง
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน หนูก็โคเว้นพี่น้อง มันมีแนวกินแล้ว มันมีแนวกินแล้วเราบ่ได้เฮ็ดมีแต่เฮาโคเว้นแล้วก็ใช้ตู้เว้น
เป็นกินแรง
กินแรง วันนี้ก็สิขอตัวไปหากินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้อง ขอขอบใจสำหรับทุกๆท่านที่ เข้ามาเบิ่งคลิปเฮาตั้งแต่ต้นจนจบ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้พี่น้องแล้วพบกันใหม่